สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เอ็ม เอ Auto Review จะพาทุกท่านมาสัมผัสสุดยอดยนตรกรรมระดับ Luxury ที่หลายคนใฝ่ฝัน รถคันนี้คือ Rolls-Royce Ghost รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมความหรูหราเหนือระดับ ดีไซน์ใหม่ที่ยกระดับความโดดเด่น และสมรรถนะที่ทรงพลังผสมผสานกับความนุ่มนวลได้อย่างลงตัว ถ้ามองจากภายนอก Rolls-Royce Ghost สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแบรนด์ที่สง่างาม แต่มีการปรับโฉมให้ร่วมสมัยมากขึ้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เรียบหรู เน้นความโค้งมนที่ดูทันสมัยและแข็งแรง กระจังหน้า Phantom Grille แบบใหม่ขนาดใหญ่ที่ส่องแสงได้มีไฟส่องสว่างด้านในเพิ่มความหรูแบบเฉพาะตัว ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ดีไซน์คมชัดให้ความรู้สึกดุดันและล้ำสมัยในเวลาเดียวกัน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เพิ่มความโอ่อ่า และที่พิเศษคือการเก็บรายละเอียดในทุกจุดของตัวรถ ตั้งแต่เส้นโครเมียมจนถึงงานพ่นสีที่หรูหราระดับงานศิลปะ Rolls-Royce Ghost สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มีดีแค่ความหรูภายนอกแต่ยังมาพร้อมสมรรถนะที่เหนือชั้น เครื่องยนต์เบนซิน วี สิบสอง ขนาด หกจุดเจ็ดห้า ลิตร twin turbo ให้กำลังมหาศาลกว่า ห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้าพร้อมแรงบิด แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร การเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงทำได้เพียง สี่จุดหก วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีน้ำหนักและความหรูหราแบบนี้ ระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำงานร่วมกับระบบ จี พี เอส Satellite Aided Transmission ที่สามารถประเมินเส้นทางล่วงหน้าแล้วเลือกเกียร์ให้เหมาะสมก่อนที่ผู้ขับจะถึงทางโค้งหรือทางลาดชัน ทำให้การขับขี่ลื่นไหลและ smooth ในทุกสภาพถนน ช่วงล่างของ Rolls-Royce Ghost สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยี Planar Suspension System ที่เป็นการผสมผสานกล้องตรวจจับสภาพถนนกับระบบกันสะเทือนอัจฉริยะ ทำให้รถสามารถปรับการทำงานได้เรียลไทม์เพื่อลดแรงกระแทก ทุกการขับเหมือนลอยอยู่บนพรมวิเศษ สมกับคำว่า Luxury อย่างแท้จริง เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บออกไปเกือบทั้งหมด ภายในห้องโดยสารเงียบสงบจนผู้โดยสารสามารถพูดคุยกันได้เบาๆ หรือเพลิดเพลินกับเพลงจากระบบเสียงคุณภาพสูงได้อย่างเต็มอารมณ์ เมื่อเข้ามาดูภายใน Rolls-Royce Ghost สองพันยี่สิบหก ความรู้สึกแรกคือความหรูหราเหนือระดับ ห้องโดยสารถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่มีรายละเอียดสุดพิถีพิถัน เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงที่ผ่านการคัดสรรอย่างดีที่สุด รองรับสรีระทุกส่วนได้อย่างสมบูรณ์แบบ และยังมาพร้อมระบบนวดอุ่นและปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง วัสดุตกแต่งเป็นไม้แท้และโลหะขัดเงาที่เลือกได้ตามความต้องการของลูกค้า พื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ผู้โดยสารสามารถยืดขาได้เต็มที่ เทคโนโลยีภายในห้องโดยสารก็ล้ำสมัย หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง Bespoke Audio ที่ออกแบบพิเศษให้เข้ากับห้องโดยสาร Rolls-Royce ให้คุณภาพเสียงใสคมชัดราวกับอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัว ที่เพดานยังมาพร้อมฟีเจอร์ Starlight Headliner ไฟเส้นใยออปติกนับพันดวงที่ส่องประกายเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เพิ่มบรรยากาศโรแมนติกและหรูหราเหนือคำบรรยาย ด้านความปลอดภัย Rolls-Royce Ghost สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนการชนด้านหน้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทาง ราคาของ Rolls-Royce Ghost สองพันยี่สิบหก ก็อยู่ในระดับที่สมกับความหรูหรา โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบสอง ล้านบาทขึ้นไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตกแต่งแบบ bespoke ที่ลูกค้าสามารถเลือกวัสดุสีและรายละเอียดต่างๆ ได้ตามใจ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Rolls-Royce ที่มอบความพิเศษไม่เหมือนใครให้กับเจ้าของทุกคัน โดยรวมแล้ว Rolls-Royce Ghost สองพันยี่สิบหก คือยนตรกรรมที่ผสมผสานความหรูหราเหนือระดับ สมรรถนะอันทรงพลังและความสะดวกสบายขั้นสูงสุดเข้าไว้ด้วยกัน มันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและรสนิยมที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของได้อย่างชัดเจน สำหรับใครที่ใฝ่ฝันถึงความหรูหราเหนือระดับ Rolls-Royce Ghost สองพันยี่สิบหก คันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด